ฉันจะมาปล้นธนาคารนะวันนี้ ฉันจะมาปล้นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอื่นๆ ฮ่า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 เตรียมขวานไปเรื่อย ดาบฉันขอไปเอาดาบแป๊บนึง พอดีว่าฉันลืมดาบไว้อะ ขอเอาแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้ฉันจะไปร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอะแป๊บหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ครับช่วงนี้โควิดระบาดครับก็ไม่ให้กินแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะ จ้ะ
ฉันจะไป ปล้น
จะไปปล้นธนาคารกับฉันไหมล่ะ
เฮ้ยไปปล้นธนาคารเหรอเฮ้ยดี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 แต่ว่ามีตำรวจเฝ้าอยู่นะ ตำรวจอยู่หน้าบ้านเนี่ยอย่าให้เขารู้นะเขาแอบดูอยู่ แถมเฮ้ยอย่างน้อยเขาก็หลับอยู่อ่ะเออดิ
ทองแล้วเพื่อน
เออเอาหมดเลยเหมาหมดเลย แต่อย่าเหมาหมดนะสงสารคนที่มาฝากเงิน
บอกให้เหมาหมดเลยเหมาไหม
เหมาสิครับเหมาสิครับเหมาให้หมด
แต่ทองอะไม่เอา
ทองมันเงินซื้อได้นะ ทองมันใช้ซื้อของนะจะบอกให้ มีหมดอู้ emerald ไปแลกกับชาวบ้านได้เลยอะเนี่ย เฮ้ยเราไปซื้อของชาวบ้านกันเถอะ
ขอด้วย
เต็มเลยอะ ของเต็มแล้วเว้ยรวยแล้ว เฮ้ยโทษโทษ โทษนะฉันนึกออกแล้วฉันขอไปเก็บของไว้ในบ้านนั่นแล้วกัน เฮ้ยตำรวจ เก็บเฮ้ยเก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อน เฮ้ยเราทิ้งของเดียวของหนึ่ง ทิ้งแค่มรกตแค่อันเดียวก็พอละ เดินมาใช่ไหม เดินมาดีกว่าเฮ้ยหนูไปทำอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ฝากเงินครับอ๋อเย้รู้ว่าไม่ปล้นธนาคารไม่ได้ปล้นครับไม่ได้ปล้นครับ ผมไม่ได้ปล้นครับ เห็นไหม ลุง
ไอ้น้องทำอะไรอ่ะ
ไม่ เขาไม่ได้ทำครับมาฝากตังค์ครับ
เออไม่ฝากตังค์ที่มันเฉยๆเลยอ่ะ
กระซิบหมูดิ กระซิบหมู เราไปขโมยบ้าน
บ้านฉันอยู่ฉันเอาชุดเกราะมาไปลองให้มันดู
ฮะ ฉันเอาชุดไอ้นี่มาชุด
ไม่เป็นไรฉันจะใส่
ฉันไปปลอมตัวเป็นไอ้เนี่ย เขาบอกว่า
บอก
ก็มีคนติดคุกด้วยอย่าให้เขาเห็นเขาฟ้องนะเดี๋ยวเขาฟ้องเรียกตำรวจเขาเป็นคนขี้ฟ้อง
ฉันหาบ้านฉันไม่เจอ
ฉันนึกออกแล้ว ฉันจะรีบย่องไปแทงเขาแล้วกัน <laughs> สบายจังเลยกินเบียร์วันนี้เบียร์ของอร่อยอร่อย ไม่มีใครมารบกวนแล้วสินะ ได้เสียงเท้า
เจอบ้านฉันแล้ว
ไม่มีใครมารบกวนแล้วสิเหรอ
เร็ว
ฉันช่วยฉันด้วย ฉันคำให้แล้วนะเพื่อน เฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
น้ำเยอะมาก
โอเคนะ เดี๋ยวฆ่าตำรวจเรียบร้อยฉันเอามีดไปแทงเขา เมื่อกี้นะ
นี่นายทำอะไรลงไป
ฉันไปฆ่าตำรวจเมื่อกี้ตำรวจจับได้เมื่อกี้ เขาจับว่าเขา เฮ้ยหนูเมื่อกี้ทำอะไรเหรอเปล่าครับเปล่าครับ ฉันคิดฉันก็ไม่เห็นนะฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้เสียงเหมือนใครผมเห็นใครก็ไม่รู้ครับมาแทงชาวบ้านนั้นครับน่าจะเป็นอีพวกคนร้ายครับเดี๋ยวฉันไปตามล่าฉันไปจับให้นะ ฉันไม่บอกแล้ว
มีเพื่อนฉันมาแล้วเดี๋ยวฉันกำลัง
ซื้อน้ำดีกว่า หนูมีเงินมะเนี่ย อะไรฉันอยู่นี่ พอดีว่ามีตู้น้ำอยู่เอาเปล่า ฉันให้นะฉันให้มรกต นะ เมื่อกี้ ฉันให้มรกตนะ
ไปอยู่ที่ตลิ่ง
นี่เองเป็นไรอยู่ๆเองวาร์ปเหรอ
ฉันไม่ว่าฉันไม่ว่าฉันไม่รู้ว่า
เดี๋ยวฉันแป๊บนึงนะ
ฉันเอาป๊าป๊าอยู่ติ่ง
นี่ฉันตรงไหนเราก็ปล้นมาเยอะแล้วเนี่ยดูสิครับ ดูสิครับก็ปล้นมาเยอะ น้อยวันนี้ฉันก็ปล้นมาเยอะนะเดี๋ยวน้องฉันไปอาบน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นเองน้องฉันไปอาบน้ำ เฮ้ยคุณตำรวจ นี่สวัสดีคุณตำรวจ เอาเหล้าเป็นหลักหันหน้าทางนู้นนะ แป๊บนึงแป๊บนึงตามผมมานี่นะคุณตำรวจเฮ้ยถืออะไรอ่ะ เปล่าครับวันนี้จะไปหั่นเนื้อครับวันนี้มีภารกิจต้องหั่นเนื้อครับ หั่นเนื้อที่บ้าน เอ็มมาโลเก่าเหรอ อะไรเอ็มมาโลเก่าเปล่าครับเปล่าครับเป็นเงินของน้องครับเก็บมามุ่งเก็บสะสมออมสินครับ ที่ผมเกือบโดนจับได้แล้วเราติดคุกแน่ๆนอนเลย โอเค เอาไปแป๊บนึงนะ เอาไปนะ ให้เลย ฉันขอให้นี่เลยเมื่อกี้ให้อะไรกันขอกินขนมครับโอ้แล้วไป ปล้นบ้านคนจนดีกว่าเรา ทำอะไรอะ ทิ้งขยะครับ เดี๋ยวนี้มันตามฉันมานี่ตามพี่มานี่ นี่พี่จะพาไปปล้นธนาคารนะ ตามพี่มา ปล้นพาดาบกันเถอะเขาบอกข่าวว่ามีดาบที่โหดที่สุดเป็นแสนเลยอ่ะ <laughs> น่าสนุกดีแฮะ ว่าแต่ฉันขอไปปล้นไผ่ก่อนนะไปปล้นก่อนเอาไว้ทำอ้อย โหนี่เก็บได้เยอะเลยแต่ว่าฉันไม่อยากทำแล้วกัน ไม่ต้องไปขุดหีบก็ได้นะ โหว่าเต็มเลย
ทำลายรถพวกมัน
อย่าทำลายดิไอ้นี่ทำลายไม่ได้รถของฉันนั้นน่ะ ไม่เป็นไรอ่ะฉันมีนี่อยู่อุดหินได้ เดี๋ยวอย่างนี้แหละ โอเคนะฉันจะไปปล้น โห วันนี้ร้านปิดด้วยอ่ะดูดิ สบายเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยวันนี้รวยเลยสิ ความแรงกระโดดตีตาคือตายนะสองทีตายเลยอ่ะ ถ้าลุงเขาถามบอกว่าเปล่าครับไปดูร้านในป้องกันโจร ไปดีกว่าไปดีกว่า ฉันเข้าใจแล้ว จะไปปล้นซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเถอะแต่ก่อนอื่นฉันขอไปเก็บ มรกตที่บ้านก่อนนะจะมีห้องลับอยู่อ่ะไม่ต้องมีห้องลับหรอกไปเก็บที่ห้องนอนอยู่
ก็บังเกตในชื่อดามันก็ไม่มีคน
ไปฆ่าไอ้ลุงคนนั้นกันเถอะ ไอ้ลุงคนที่มาหาเรื่องอ่ะ เฮ้ยแกจะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะผิดลุงด้วยจะฆ่าลุงไงล่ะ ปล่อยปล่อยขอบคุณนะขอบคุณปล่อยฉันปล่อยมันอย่าฆ่าลุง อย่าฆ่าปล่อยเขา เฮ้ยฆ่ามัน ตำรวจตายหมดแล้วโอเคปังสบายเลยสิเดี๋ยวก่อนหนึ่งขอไปเก็บของที่บ้านก่อน อย่าให้ชาวบ้านมันรู้ผู้ชาวบ้านมันแจ้งสารวัตรนะ ครั้งก่อนน่ะพี่โดนสารวัตรฆ่าติดคุกโดนติดคุกแล้วก็ไปสอบถาม พี่ไปปล้นบ้านคนอื่นเยอะวันนี้เป็นโจรมา2 ปีแล้ววันนี้ นี่ตู้ถังขยะด้วยเก็บตรงนี้แล้วกัน ทอง รวยล้นฟ้าเลยเราวันเนี้ย แถมนี้เรารวยล้นฟ้าด้วยอ่ะ ก็ไม่รู้ดิบ้านเรา เราปล้นธนาคารกว่าจะได้บ้านหลังนี้มาเนี่ยไปปล้นเอานะ
ข้างบนได้ไง มันน่าขึ้นไปยังไง
เดี๋ยวก็เจอสแลบเองอ่ะแล้วก็เจอทางขึ้นแป๊บ
แหมบ้านรัก
เจอแล้ว เดี๋ยวเราวันนี้เราเข้าไปบุกบ้านปล้นบ้านคนอื่นแล้วกัน ว่าใครไม่มีเงินเราก็ฆ่านะ
เจอแล้ว
นี่ตอนนี้ก็ไปเจอเฮ้ย น้องไปปล้นบ้านเลยเหรอเนี่ย พี่จะไปปล้นเลยนะ ดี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  ระวังไอ้พวกชาวบ้านมันจับได้นะ มอเตอร์ไซค์ขับไม่ได้อ่ะ เพราะว่าน้ำมันหมดของชาวบ้านเขา เฮ้ยนี่มันมีเกาะเหล็กเต็มเลยอ่ะแต่ว่าเราไม่เอา เฮ้ยมีคนแอบนอนอยู่ มีลุงแอบนอนอย่าวางลุงตื่นอย่าวางลุงตื่นเบาๆหน่อยเดี๋ยวลุงเขาตื่นเดี๋ยวลุงเขาแจ้งตำรวจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยโดนจับเร็วหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยหนีก่อนไม่อยู่แล้วครับเฮ้ยตำรวจแจ้งตำรวจดีกว่า ทำไมช่วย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 นี่มีใครเนี่ย คุณตำรวจ ฆ่าคุณตำรวจเนี่ยคุณตำรวจ นี่มีคนแจ้งคุณมาเหรอเนี่ย คุณตำรวจครับ ผมไม่ได้ทำมีคน ฆ่าคุณตำรวจเร็ว เฮ้ยคุณตำรวจทำไมมาเกิดตรงบ้านผมเนี่ย ผมเป็นตำรวจคุณต้องมาจับผม รู้สึกแล้ว มีคนแจ้งความแล้วว่ะทำยังไงดีน้อง เราโดนแจ้งความแล้วว่ะสิข้อหาขโมย เฮ้ยจริงด้วยนี่ เฮ้ยมีแร่ทองด้วยแร่หายาก นี่ใครเนี่ยนี่คือใครคุณชื่ออะไรครับ คุณชื่อติมใช่ไหม นี่คุณฆ่าเขาทำไมเหรอเขาโดนจับ โหจริงด้วยเราก็ไม่ได้ฆ่า หู น้องมันดูอะไรสิมีของฟรีเต็มเลยโอ้โห มีราขายเต็มเลยอ่ะ ใช่ มีแต่ของขยะแต่ว่าเราปล้นไปก่อนแล้วกัน เหรอ ได้ข่าวว่าชาวบ้านชาวช่องก็มาทำงานกลางดึกหรือตอนเช้าเราต้องรีบนะเราต้องรีบปล้นนะ เฮ้ยซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่าไปปล้นอย่าไปปล้น นี่มีน้องมีกล้องวงจรปิดน้องตายแล้วไงมีแล้วมีกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดเต็มเลยอย่าปล้น พูดจริงๆ เขาเอ็กซเรย์รู้ น้องอย่าใครโมเยอะนะ เดี๋ยวเต็ม น้อง พี่ว่านะ นี่มันตำรวจนี่นะ เฮ้ยมีสอบถามฉันมาหาโจรน่ะแล้วก็ถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตใครก็ไม่รู้อ่ะ พวกเราแค่ใส่ชุดกันฝนครับซื้อมาจากตลาดนานาดิจะเพิ่งไปตลาดนานามาไกลมากชุดกันฝนเราใส่มาสบายกันฝนนะครับ เหรอ ไอ้ที่อันนี้กล้องวงจรปิดเห็นเขามาซื้อครับ ก็มาสอบถามบ่อยแล้วกันนะ เฮ้ยทุกคนมาเร็ว ชาวบ้านทั่วนี่ มันหนี พามาเลยพามาเลย
หนูอาจจะวัน
พาเลย เฮ้ยเมื่อก็นะน้องเดี๋ยวมันรู้แยกกันก่อนถ้าเราอ่ะรวมกันอ่ะมันจะส่งเสียงดังขึ้น รู้ ตำรวจมาจับไปดิเต็ม ตายแล้วน้องคนเล็กฉันตายแล้วแหละ
ไม่สบายดี
เดี๋ยวนะ น้องมาช่วยพี่ด้วย น้อง ได้แต่พี่มาช่วยนะน้อง พี่ตามหน่อย น้องก็มีที่ของน้องบนต้นไม้ ทั้งหลัง มาช่วย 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 น้องถอยก่อนน้องถอยก่อน ไม่น่าอยู่แล้วปล้นนี่มันมาเต็มเลยเนาะ
พี่หนูขอเอาของพวกนี้นะ
ได้เลย
เอาของพวกเนี้ย
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตำรวจเขามีกล้องวงจรปิดแล้วเขาจับ
อ๋อโชคดีที่มัน
อ๋อบ้านพี่หนูเอาไม่ได้หรอก มีของแหลมนะ
แต่หนูโตแหละ
หนูเพียงแค่6 ขวบเองนะน้อง
ได้ไหมครับ
ได้แล้วหนูเพียงแค่6 ขวบเองหนูทำไม่ได้หนูอยากเอาเหรียญ
พี่ขอหน่อย
ชาวบ้านเขาถามเด็กเขาไม่ให้ใช้เงินเขาใช้แค่5 บาทเท่านั้นเขาใช้แค่20เท่านั้นถ้าหนูใช้เยอะเขาจะหาว่าขโมย เฮ้ยแกคนจัดการมัน ตายแล้วเนี่ย แล้วไม่ น้องไป น้องไปอันตราย เกือบแล้วสิ เกือบแล้วสิ เฮ้ยนี่มันศพน้องตายอยู่นี่ มีอะไรน้อง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนน้องอยู่ไหนล่ะ น้องพี่จะจัดการน้องเลยนะเฮ้ยพี่จะจัดการพวก น้องตะโกนเสียงดังจังเลยชาวบ้านชาวช่องเขาจะรู้ ทำไมน้องตะโกนดังขนาดนี้โอ้โห มัน ฮะสัตว์เลี้ยง ยิงฮาโน
เกิดจากที่มันเกิดจากหน้าตำรวจ
ใช่แล้วสิ หนูอ่ะโดนคำสาปเลยหนูก็สามารถเกิดได้ถ้าหนูไม่มีคำสาปนี่หนูคือตายจริงอะนะเนี่ย แต่ว่านะ พวกมันนี่มากันเต็มเลยเนาะ ใช่พวกสารวัตรเนี่ย
พี่ปานพี่เลียวหนูก็โยนพวกนี้ทิ้ง
หนูก็โยนสิ
โยนแล้วแต่มันโยนไม่ได้
มันหนักเหรอมันหนักเกินสิหนูกลัวมันล้มทับขาเหรอ
อือหือ
อ๋อหนูหนักหนูก็ทำไมหนูตะโกนดังถึงบ้านเลยพี่ถามหน่อยสิ หนูเป็นชาวบ้านชาวช่องเขาจะได้ยิน ตะโกนหน้าต่างทำไม หนูอย่าพูดได้ไหมเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาได้ยินหนูตะโกนดังอ่ะพี่ยังแสบแก้วหูเลยงั้น
พี่ริวขาพี่ริวเรือน
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันคุยกับน้องในหน้าต่างอยู่อะตรงหน้าต่าง มันเหลืออีกไหมน้อง ไหนไหนบอกพี่มา เออดิ โอเค ได้เลยได้เลย โอเค ได้เลยนะโอเคหวังว่าจะไม่มานะ ขอเดี๋ยวพี่ขอไปที่ขอของที่ขยะแป๊บนึง นี่น้อง มาไหมอันตรายเดี๋ยวโจรมันเดี๋ยวตำรวจมาจับ ไหนน้องไหนน้องได้เลยแต่ว่านะพี่ขอกินข้าวแป๊บนึงหิวข้าว เออดิพี่เห็นมันอยู่เต็มเลยมีทั้งคนโหดๆมีทั้งแบบพี่ใหญ่ด้วยมีคนกล้ามเนี่ยเนี่ย
พี่ริวหนู
เขาแบบทุบเหล็กทีเดียวอ่ะเอ็นชานหมดทำได้ด้วย
มาดูตรงนี้
โหตำรวจมาเต็มเลยอ่ะมารอบ น้องพี่ว่าเราลงก่อนเอ้ยพี่ตก
ตก
เฮ้ยมาเต็มเลยน้องดู เฮ้ยมีน้องเขียมี creeper ด้วย สงสัยมันส่งสัตว์ประหลาดมาด้วยอะน้องเนาะ มันส่งสัตว์ประหลาด เฮ้ยน้องมันเต็มเลยมาช่วยพี่หน่อย รู้สึกว่า ข้าวพวกนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่เฮ้ยมีสัตว์ประหลาดสู้กับตำรวจด้วยอะ รู้สึกว่าเกาะพี่จะเริ่มหนักขึ้นแล้วมันทำให้มุมมองพี่มันกระตุกเพราะเกาะพี่มันหนักขึ้นมันหนักมากเลยเกาะพี่อ่ะ แต่ว่านะ เกาะพี่มันอย่างหนักเลยอ่ะน้อง หนักตรงเวลาพี่เจอแบบ มีพวกแข่งด้วย ตำรวจมันวางระเบิดด้วยเนี่ย น้องดูดิ พี่ล่อมาก่อนนะ พี่ข้าวพวกนี้หมดก่อน ว่าแต่มีฝนตกด้วย รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยพี่เจ็บมากเลยพี่โดนยิง น้องมียาพันแผลไหมอะ นั่นเลยเดี๋ยวมาว่าน้องมียาพันแผลไหมมันมีตัวระเบิดด้วยอะ เฮ้ย มันมาด้วย มันตามเรามาด้วยฉันจะคน นี่เราก็สู้กันมาตอนเช้าวะเนี่ยดูดิ น้องๆแต่ว่ามีไอตัวอันตรายอยู่ก็คือไอตัวระเบิดอะอันตราย ที่ยิงฮาโนใส่ลูกตามันอะ พี่ตีไปแล้วนะน้อง น้องตามพี่มาเร็วพี่ตะโกนอย่างดังเลยมาฆ่าพวกมันเร็วๆมันรวบรวมตัวกันเร็ว น้องมาเจอตรงไหนอะซอมบี้เนี่ย
หนูมันอยู่ในบ้านหนูตีมันอยู่เนี่ยมันกำลังฆ่าหนู
จริงเหรอน้องอันตราย
อันตรายมากน้องพี่ริว
หนูตะโกนเรียกพี่นะมันจะฆ่าหนู
พี่ริว ไม่ต้องเดิน
เหรอน้อง น้องเราก็เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ยต่อยซอมบี้กับตายเลยเนี่ย น้องหมัดแรงมากเลยนะเนี่ย ต่อยที่เป็นแผลกลับบ้านเลย พี่รู้นะ น้องตามพี่มานี่มาสู้กันเถอะ2 ต่อ 2มันมีอีก2 ต่อ 150 ตัว น้องมัน มีตัวเปื่อย เชิญรับ EP ต่อไปนะครับผมเป็นยังไงครับนี่เชิญรับ EP ต่อไปนะครับไปก่อนนะครับ